ห้อยพระถูกโฉลกเสริมดวงโชคมหาลาภ การห้อยพระเครื่องของคนไทยเรานั้นไม่มีสูตรสำเร็จขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาและค่านิยมของแต่ละบุคคล สำหรับหลายท่านที่ต้องการมีพระเครื่องที่ห้อยแล้วสบายใจ อบอุ่นใจ ไม่เกี่ยวกับราคามีติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลหรือตามชอบใจก็แล้วแต่ ขอให้มีไว้แล้วเป็นสุข เห็นเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลที่ตนติดตัวแล้วเกิดความมั่นใจการห้อยพระตามโฉลกวันเกิดของตนเอง การห้อยพระถูกโฉลกจะเสริมดวงและเป็นสุดยอดพุทธคุณมหาศาล พลังพุทธคุณและอำนาจของการเกื้อหนุนชีวิตให้รุ่งเรืองก้าวหน้า ห้อยพระตรงวันเกิด พระเครื่องถือเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์อันดับที่หนึ่งที่คนไทยนิยมบูชาเพราะเป็นการบูชาเอาพลังพุทธคุณ พระธรรมคุณและพระสังฆคุณ ซึ่งเป็นพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่สูงสุดเพราะเปี่ยมด้วยคุณธรรมและความดียิ่งกว่าวัตถุมงคลหรือเครื่องรางแบบอื่นๆ ที่มีคุณสมบัติแห่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์รองลงไป ซึ่งมีเคล็ดสำคัญเป็นการแนะนำการแขวนพระตามวันเกิดดังนี้ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดในตำแหน่งดาวอาทิตย์เป็นคนมีความมาดมั่น ว่องไวแต่มักฉุนเฉียวง่าย ตัดสินใจขาดความยั้งคิด เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแรงกล้า ทะเยอทะยานสูง แต่เพราะเชื่อมั่นในตนเองสูง จึงต้องระมัดระวังเรื่องการใช้สอยพระเพราะเป็นคนใจกว้างอย่างนักเลง แม้จะเป็นคนรักเพื่อนฝูงมาก จริงใจประเภทถึงไหนถึงกัน แต่ไม่ค่อยได้ความจริงใจตอบเพราะทำคุณกับใครไม่ขึ้น คนเกิดวันอาทิตย์จึงควรระวังเรื่องความใจร้อน เรื่องความหูเบาเชื่อคนง่าย และเรื่องหน้าใหญ่ใจโต ซึ่งอาจจะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว ประกอบกับดวงอาทิตย์เป็นตำแหน่งลัคนาที่มีอำนาจอยู่ในตัวพระเครื่องสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ควรอาราธนาเพื่อความเป็นสิริมงคลนั้น ควรจะเป็นพระพิมพ์ที่ผ่านความร้อนจากไฟ เนื่องจากจะช่วยหนุนธาตุประจำตัวและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ควรเป็นพระปางมารวิชัย เนื่องจากเป็นพระพิมพ์ที่พระพุทธเจ้าทรงเอาชนะพญามาร เนื่องจากเจ้าชะตาผู้เกิดวันอาทิตย์เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจประกอบอาชีพ จึงมีศัตรูหรืออริค่อนข้างจะมากบางทีไม่รู้ตัวว่ามีคนหมั่นไส้เสียอีกต่างหาก พระเครื่องที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก็ควรจะเป็นพระที่มีพุทธคุณทางสร้างความร่มเย็นปรองดอง สมานฉันท์เพราะขาดในจุดนี้ ซึ่งน่าจะได้แก่ พระเนื้อดินที่ผ่านความร้อนโดยการเผาพิมพ์ปางมารวิชัย พระรอดลำพูน พระคงลำพูน พระขุนแผนกรุวัดบ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรีพระหลวงพ่อโตกรุบางกระทิง พิมมารวิชัย พระกริ่งคลอง ตะเคียนอยุธยา พระกรุวัดตะไกรอยุธยา พระกรุขรัวอิโต้ วัดเลียบกทม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ พระคู่กายควรจะเป็นพระนั่งศิลปะแบบนั่งมารวิชัย ถือว่าเป็นดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นของครูบาอาจารย์ท่านใด ชอบเด่นทางไหนก็เลือกทางนั้น ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ส่วนมากมักจะเป็นคนชอบการต่อสู้และแข่งขัน เป็นคนที่มีเสน่ห์และเป็นที่รักแก่คนทั้งหลาย เป็นคนประเภทโกรธง่ายหายเร็ว อ่อนน้อม ช่างวิตกกังวล บางครั้งก็กังวลจนมากเกินไป แต่เวลาทำงานหรือรับปากใครก็จะทำให้แบบถวายหัวได้ หรือทำเรื่องที่ไม่คาดคิดให้เห็นบ่อยครั้ง งานที่ทำนั้นมักเป็นงานที่มีระเบียบมาก จนดูเหมือนเป็นคนจู้จี้จุกจิก เป็นคนใจน้อยอ่อนไหว บางคนคนอื่นไม่เข้าใจ จึงทำให้ขาดอำนาจวาสนา และบริวารที่จงรักภักดีอย่างจริงใจ พระเครื่องที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรจะเป็นพระที่มาเสริมในจุดของอำนาจ วาสนา เนื้อพระทำด้วยตะกั่วแก่ ดีบุกประหลอดชินเงิน ตะกั่วเดือน ตะกั่วสนิมแดง เช่น ตระกูลพระยอดขุนพล พระในชุดนี้โบราณท่านถือว่าเสริมบารมีในอำนาจยิ่งนัก อย่างเช่น พระร่วงหลังรางปืน จังหวัดสุโขทัย พระร่วงหลังไหลน้ำ จังหวัดลพบุรี พระเชตุพน จังหวัดสุโขทัย พระพิจิตรข้างเม็ดกรุเขาพนมเพลิง พระกรุวัดราชบูรณะ จังหวัดอยุธยา ท่านที่เกิดวันจันทร์พระคู่กายจึงควรจะเป็นเนื้อชินหรือว่าเนื้อโลหะต่างๆ ถ้าเป็นพระกรุต่างๆได้ยิ่งดีเลิศ เสริมชะตาชีวิตให้มั่นคงขึ้นไปอีก ผู้ที่เกิดวันอังคาร ผู้ที่เกิดวันอังคารมักเป็นคนมุทะลุดุดัน มักเจ้าอารมณ์โมโหง่าย โกรธเคืองขุ่นอันตราย แต่เป็นคนรักจริง เอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ทำ ชีวิตมักจะขึ้นขึ้นลงลงเนื่องจากเป็นคนใช้เงินมือเติบ ควรอยู่ไกลถิ่นบ้านเกิด จึงจะก้าวไกลดี อุปนิสัยเป็นคนจิตใจกล้าหาญใจนักเลง มีบุคลิกที่ดูเหมือนก้าวร้าว เพราะพูดจาไม่อ่อนหวาน แต่พูดในทางผลประโยชน์ได้ดี พูดจาไม่เกรงใจใคร ทั้งที่ใจจริงไม่ค่อยมีเพื่อนแท้ อารมณ์ร้อน มีความอดทนสูงเป็นนักต่อสู้ ทั้งใจและกาย ชอบงานอิสระที่ไม่ต้องใช้ความประณีต ควรระวังเรื่องใจร้อนจะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต แม้จะมีความตั้งใจในการทำงาน ควรมีความยับยั้งชั่งใจในการใช้จ่าย และควรฝึกการวางแผนหรือเรียงลำดับความคิดให้ดี พระเครื่องประจำตัวผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นควรเป็นพระผงพุทธคุณ เนื่องจากเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านความร้อน อีกทั้งพุทธานุภาพขององค์พระจะช่วยให้จิตใจเยือกเย็นเป็นสมาธิ สามารถบรรเทาธาตุโทษจริตแห่งฤกษ์ชะตาวันเกิดได้ ดังนั้นพระเครื่องที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนั้น จึงได้แก่พระเนื้อผงในตระกูลสมเด็จอย่างเช่น พระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม พระสมเด็จวัดเกตชัยโย รวมถึงพระผงคณาจารย์ต่างๆ เช่น พระปิลันวัดระฆัง พระวัดสามปลื้ม พระวัดท้ายตลาด พระวัดพลับ พระผงวัดปากน้ำภาษีเจริญ ดังนั้นสำหรับคนที่เกิดวันอังคารพระคู่กายจึงควรจะเป็นพระเนื้อผงต่างๆเป็นดีที่สุด ไปช่วยความร้อนในจิตใจ ผู้ที่เกิดวันพุธ ผู้ที่เกิดวันพุธนอกจากจะพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ได้แล้ว มักจะต้องเกื้อหนุนญาติพี่น้องด้วย ชีวิตไม่ได้อยู่ปรนนิบัติพ่อแม่ มักจะได้ดีในต่างถิ่น มักคบหาเพื่อนอายุมากหรือฐานะที่สูงกว่า เป็นคนฝักใฝ่เรื่องของศาสนา ถ้าบวชจะเด่นดังในวงการศาสนา ทำงานอื่นจะรุ่งโรจน์ได้กว่าทางค้าขาย อุปนิสัยทั่วไปเป็นคนมีเสน่ห์ มีจิตใจแล้วก็น้ำใจไมตรีดี พูดจาเปิดเผยตรงไปตรงมารักและซื่อสัตย์ต่อเพื่อนฝูง ใจกว้าง ชอบเลี้ยงเพื่อนฝูงให้มีความสุข ชอบเรื่องบันเทิงใจไม่เคร่งเครียดกับชีวิต เป็นคนฝีปากกล้า ค้าขายคล่อง เดินทางเก่งและมักได้ลาภเสมอ แต่มักทำคุณคนไม่ขึ้น ทำดีสิ่งใดมักไม่มีใครเห็น สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนั้นแยกได้เป็นสองนัยยะก็คือว่าวันพุธกลางวัน เนื่องจากว่าวันพุธเป็นฤกษ์แห่งการทำกิน พระเครื่องที่เหมาะสมนั้นก็ควรเป็นพระประเภทลีลา หรือปางลีลาเสด็จกลับจากดาวดึงส์ มีความหมายแห่งความก้าวหน้าอย่างเช่น พระกำแพงเพชรลีลาพิมพ์ต่างๆ เช่นลีลาเม็ดขนุน ลีลาพลูจีบ ลีลากลีบจำปา ลีลาเมืองสวรรค์ชัยนาท ลีลา ยี่สิบห้า พระพุทธศตวรรษ พุทธมณฑล สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน พระคู่กายก็คือพระยืนปางลีลาต่างๆ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน พระคู่กายคือพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูง และเสริมด้วยพวกเครื่องรางแบบต่างๆ วันพุธกลางคืน ส่วนมากมักจะเป็นคนดื้อรั้นไม่ฟังใครไม่ยอมใครง่ายๆ แต่ถ้าบทจะเชื่อแล้วก็มักเชื่ออะไรง่ายๆ และเชื่อคนผิดๆ คนไม่จริงใจด้วย แต่กับคนใกล้ชิดที่จริงใจกลับไม่เชื่อฟัง มีความรู้ความสามารถ มีความตั้งใจสูง เหมาะกับการประกอบอาชีพครู สอนศีลธรรม หรือวิชาช่าง วิชาเฉพาะจึงจะดี จะตั้งตัวได้เมื่ออายุมากแล้ว และมักจะทำบุญกับคนไม่ขึ้น ที่สำคัญมักจะมีสัมผัสพิเศษ แล้วก็มีลางสังหรณ์ มีประสบการณ์ด้านวิญญาณ และเรื่องเหนือธรรมชาติสูงมากกว่าวันอื่น ดังนั้นจิตใจฝักใฝ่ในเรื่องพระศาสนาการห้อยพระนั้นนอกจากพระเครื่องที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์มากเช่น พระมหาจักรพรรดิเปิดโลกของหลวงปู่ดู่ พระพุทธโสธร พระหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวง พระสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลี พระคำข้าว พระหางหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งครบในเมตตามหานิยมทุกทาง ได้ทั้งเมตตาแคล้วคลาดโชคลาภค้าขาย ผู้ที่เกิดวันพฤหัส ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นเป็นผู้ที่มีปัญญามีความรู้กว้างขวาง มีความยุติธรรมเที่ยงตรงใจเอื้อเฟื้อแต่ไม่ยอมคน มักจะมีรูปร่างสง่างามทั้งชายแล้วก็หญิง มีสติปัญญาดีฉลาดหลักแหลมเป็นเลิศ มีความละเอียดลึกซึ้งทำงานประณีต สนใจใฝ่หาความรู้สม่ำเสมอ พูดจาฉะฉานมีหลักการ เชื่อในความคิดของตัวเองจนไม่ค่อยยอมรับฟังคนอื่น โกรธง่าย หายเร็ว เมื่อโต้เถียงกับใครอยากเป็นฝ่ายถูก แต่ไม่คิดจะเก็บมาเป็นอารมณ์ เพียงแค่อยากชนะเท่านั้น มีความมุ่งมั่นและตั้งใจสูง ตัดสินใจแล้วยากที่จะเปลี่ยนแปลง มีความทะเยอทะยานทั้งชื่อเสียงเกียรติยศและฐานะ จะวางแผนอย่างรอบคอบและอดทนรอคอยอย่างใจเย็น ต้องการชะตาชีวิตจะได้ดีมีเกียรติ มีทรัพย์ แต่จะมีทุกเรื่องเพื่อนฝูงหรือคู่ครอง เพราะเป็นคนเจ้าชู้ บริวารไม่ค่อยเชื่อฟัง ชะตาชีวิตต้องคอยค้ำชูผู้อยู่รอบข้างเสมอ พระพิมพ์ที่จะช่วยเสริมดวงวาสนาให้หาพระในพิมพ์พระปางเปิดโลก ถือว่าเป็นพระแห่งปัญญา เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันนี้เป็นที่สุดอย่างเช่น กรุเตาเรียงจังหวัดสุโขทัย พระร่วงเปิดโลกพิมพ์เม็ดทองหลาง จังหวัดกำแพงเพชร สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัส พระคู่กายก็คือพระยืนปางเปิดโลกเป็นดีที่สุด ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เป็นคนรักสวยรักงาม ชอบแต่งตัวแต่แต่งไม่ขึ้นนัก มักนิยมของงามของหรูหราโออาค่อนข้างจะมีราคาจริตสูง แต่ในสิ่งสวยงามมักมีบุคลิกดี มีปากเป็นเอก คือพูดจาหวาน ช่างยกยอเอาอกเอาใจ ปลอบประโลมคนเก่ง มักเป็นคนขี้น้อยใจ จิตใจดี ใสซื่อ ไม่เคยคิดแค้นใคร ชอบพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน แต่เมื่อโกรธแล้วปากร้ายพูดให้คนเกลียดได้ มีความรู้ความสามารถโดดเด่น รักเพื่อนฝูง มีน้ำใจเมตตากรุณา ทำคุณคนไม่ขึ้น ไม่ทะเยอทะยาน ชอบชะตาชีวิตมักถูกคนรอบข้างเบียดเบียนพึ่งพาอาศัย แต่ตัวเองก็ยินดีช่วย ต้องทำงานที่ใช้พรสวรรค์จะได้ดีกว่าทางที่เล่าเรียนมา จะอาภัพคู่ครองเป็นคนเจ้าชู้หมกมุ่นในโลกี โดยทั่วไปมักไม่ตกยาก เพราะมีความรู้ดี และมีผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูอยู่เสมอ ชีวิตสุขสงบ มั่นคงปลอดภัย ไม่นิยมเสี่ยงโชค ให้ระวังเรื่องความใจอ่อนและไม่ควรวางใจใครง่ายๆ พระเครื่องที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์จึงควรเป็นพระปิดตาภควัมปติ เพื่อเป็นลักษณะการเตือนใจไม่ให้ลุ่มหลงในสิ่งต่างๆ และเสริมดวงโชคลาภวาสนาจะไหลมาอย่างที่คาดไม่ถึง เช่นพระภควัมปติของหลวงพ่อแก้ว จังหวัดชลบุรี พระภควัมปติของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี พระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ พระคู่กายควรจะเป็นพระปิดตาในทุกพิมพ์ทุกครูบาอาจารย์ พระมหาอุดแบบต่างๆเป็นดีที่สุด ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นคนกล้าแกร่งห้าวหาญใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียใจกล้าบ้าบิ่น พูดจานุ่มนวลไม่เป็น พูดเสียงแข็งไม่มีหางเสียง หรือพูดน้อย มีครอบครัวใหญ่ มีญาติมากพี่น้องมาก มีความสุขุมรอบคอบ คิดถี่ถ้วนมากจนเป็นคนใจโลเลไม่เด็ดเดี่ยวหนักแน่น มีเพื่อนมากหลากหลายประเภท เพราะเป็นคนถึงไหนถึงกัน มีความอดทนดีแต่ไม่ชอบในจำเจสิ่งซ้ำซาก เป็นคนอยากรู้อยากเห็นชอบแสวงหาอะไรใหม่ๆ และเป็นคนดื้อเงียบ ถือทิฐิมีเล่ห์เหลี่ยมพอสมควร บางครั้งสนใจเรื่องตนเองมากไปจนเหมือนเห็นแก่ตัว ชะตาชีวิตชอบอยู่อย่างเรียบง่าย ชอบงานที่ไม่ต้องเคร่งเครียด มักมีคู่มากแต่ไม่ใช่คู่แท้ ควรระวังเรื่องเพื่อนจะนำความเดือดร้อนมาให้ และหากเชื่อฟังคำเตือนของคนอื่นบ้าง ลดความห้าวหาญลง พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ เนื่องจากคนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนจริงจัง เคร่งเครียดมาก จนชีวิตอาจจะวุ่นวายได้ พระพิมพ์ที่เสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้น ควรจะเป็นพระที่ทำจากว่านอันเป็นคุณลักษณะที่เย็นแล้วก็บริสุทธิ์จากธรรมชาติเป็นหลักอย่างเช่น พระว่านหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปัตตานี พระกำแพงว่านหน้ากอง หน้าเงินพระว่านจำปาสักประเทศลาว พระมหาว่านขาว มหาว่านดำ สำนักเขาฮ้อพัทลุง สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ พระคู่กายควรเป็นพระเนื้อว่านเป็นดีที่สุด